แต่ว่า
กินข้าวเยอะนะ หายเมาแล้วยัง
สุดๆเลย อืม
อืมอืม อืมอืมใครเนี่ย
ตาเป็นตาตาตี
อืม ตาบวมก็ดีขึ้น
อืม
แล้วเป็นอมวยเหรอคะ
ค่ะ
ตาฉันเยี่ยวอยู่ มันก็ตาบวมเฉยๆแม่ มันชอบนอน <laughs> ถุงใต้ตานี่เหมือนเขาใช่ไหมเวลาช้ำอะ <laughs> เวลาแบบ นอนเยอะๆอืม
อ่า ตาดำโตอยู่นะ
อืม จ้าเอ๋ แล้วจำเสียงได้นะเสียงที่เราคุยกันกับ
ขึ้นมานั่ง
กับลูกทุกวันในท้องอ่ะ
ขึ้นมานั่งค่ะ
เห็นไหมเวลาถ้าได้ยินเสียงเป็นเสียงตัวเองเสียงเขาเสียงยูจินอ่ะ จะแบบว่าจะหันมองจะนั่นจะนี่
อืม
น้องน่ารัก เจ็บแผลอีกไหม
วันนี้ยังไม่เจ็บอะไรเลย
อาจจะไม่เจ็บก็ได้นะ
อืม
ถ้าแบบถ้าไม่ถ้าไม่เจ็บจนถึงตอนเนี้ย
พรุ่ง พรุ่งนี้มึง
อ๋อ แบบมันเก่ง
เหนื่อยไหมตอนก็พี่นอน
มีไม่กลัวเด้อป๊าไปด้วย
แล้วก็ ขึ้นมาเลยเอานั้นลง